สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาอีกครั้งในคาบวิชาภาษาไทยป .3 นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันพฤหัสครูป๊อปได้ให้การบ้านใช่ไหม การบ้านเกี่ยวกับเรื่อง อักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ วันนี้ครูป๊อปจะมาเฉลยงาน 10 ข้อที่ครูป๊อปสั่ง อันดับแรกครูป๊อปขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน แต่นักเรียนไม่ต้องลบของนักเรียนนะคะ นี่คือสมุดนี่คือสมุดของครูป๊อปเท่านั้น วิธีการทำการบ้านครูป๊อปจะชอบ เอากระดาษจดมา1อัน เพื่อที่จะมาจดเพื่อเป็นการทบทวนความจำของตัวเอง หรือถ้าใครอยากจะดูของเก่าที่เคยจดข้อมูล ที่ว่าอักษรสูงมีคาถาอะไร อักษรกลางมีคาถาอะไร และอักษรต่ำมีคาถาอะไรก็สามารถดูได้ แต่ถ้าใครอยากทบทวนตัวเองไปในตัวว่าเราความจำดีเท่าไหนนะคะ เราจะลองเอากระดาษจดมา และเราก็ลองทำเองดูซิว่าเผื่อถ้าเราเจอในข้อสอบเราจะทำเองได้ไหมมา สมมติอันนี้เราจะมาเริ่มกัน ก่อนที่เราจะทำการบ้านเราจะต้องแยกคาถาอักษรสูง อักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำก่อนใช่ไหมมา เรามาดูกันค่ะ อันนี้ของครูป๊อป อันนี้หนูไม่ต้องจดนะคะ นี่คือกระดาษทดของครูป๊อปเอง คาถาอักษรสูงของเราคืออะไรนะจำได้ไหม คาถาอักษรสูงมีอยู่ว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน มา งั้นเรามาแยกตัวละครของมันดีกว่าว่า อักษรสูงมีพยัญชนะไหนบ้างอะผีก็คือผอ พึ่ง ฝาก ฝอฝา ถุง ถอถุงกับถอ ฐาน ข้าว ขอไข่ ขอขวด สาร สอเสือ สอสารา สอฤาษี ให้ หอหีบ และฉัน ฉอชิง ที่ครั้งนี้ครูป๊อปไปเร็วเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราสอนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องไปฝึกจำเอาเองเนาะ เพราะว่าถ้าเจอในข้อสอบจริงๆ ครูป๊อปไม่สามารถช่วยหนูได้นะคะ หนูจะต้องแยกเองเนาะ มา ต่อไปอักษรกลาง แยกไปก่อนเนาะ อักษรกลางคาถาของมันมีอยู่ว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ใช่ไหมมาคราวนี้เรามาแยกกันเถอะ ไก่ก็คือกอไก่ จิก จอจาน เด็ก ดอเด็กกับดอชะดา ตาย ตอเต่ากับตอปะตัก บน บอใบไม้ ปาก ปอปลาและองออ่างมา ต่อไปอักษรต่ำ อักษรต่ำเราแยกได้2แบบคือต่ำที่มีแฟนกับต่ำไม่มีแฟนใช่ไหม ต่ำไม่มีแฟนเขาเรียกว่าต่ำเดี่ยว ต่ำเดี่ยวคาถาของเรามีอยู่ว่า งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก อย่างนี้เนาะ ต่อไป มาเรามาแยกกันก่อน ก่อนที่จะหาต่ำคู่ งูก็คือ งองู ใหญ่ ยอหญิง นอน นอหนู ยู ยอยักษ์ ณ นอเนน ริม รอเรือ วัด วอแหวน โม มอม้า ลี ลอจุฬา และโลก ลอลิง นั่นเอง อันนี้ง่ายมาก เพราะว่ามันจะมีแค่อย่างละตัว มันไม่เหมือนอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำคู่ที่มันจะมี บางตัวออกเสียงเหมือนกัน เช่นสอเสือ สอสลา สอฤาษีใช่ไหม อันนี้ง่าย ต่อไปนะคะ เป็นต่ำคู่คือต่ำที่มีแฟน ต่ำที่มีแฟน แปลว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่งแน่นอน คือ พ่อ ค้า ฟันทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ เรามาเริ่มกันพ่อ พอพานกับพอสำเภา ค้า คอควาย คอคน คอละคัง ฟัน ฟอฟัน ทอง ทอทหาร ทอธง ทอผู้เฒ่า แล้วก็ทอนางมณโฑ ซื้อ ซอโซ่ ช้าง ชอช้าง และห่อ ฮอนกฮูกนั่นเองมา เรามาลองทำงานละกัน เพราะว่านี่คือสมุดจดของครูป๊อปนะคะ เราจะได้รู้ง่ายๆ อันดับแรกข้อที่1อ่านว่าเสือ คำว่าเสือแปลว่าเราจะต้องสนใจพยัญชนะต้นคือตัวไหนเอ่ย ก็คือสอเสือนั่นเอง ไม่ใช่สระเอหรือสระเอือนะคะ เพราะว่าสระเอือมันคือสระ มันไม่ใช่พยัญชนะ สิ่งที่เราจะดูเราจะดูพยัญชนะ สอเสือ ดูซิว่าสอเสืออยู่ในหมวดของอักษรอะไรเอ่ย นี่สอเสืออยู่ในหมวดของอักษรสูง เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยว่าคำว่าเสืออยู่ในอักษรสูง ต่อไปนะคะ วงเล็บหน่อยต่อไปคำว่าจีบก็คือจอจานนั่นเอง จอจานอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรดูซิ ดูข้างบนหน่อยซิ จอจานอยู่นี่ อยู่ในหมวดของอักษรกลาง เห็นไหมพอเราแอบจดลงในกระดาษในสิ่งที่เราจำเองเราทั้งทำได้ แล้วเราก็ไม่ต้องคิดเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเราสามารถดูในสิ่งที่เราจดได้นะคะ ต่อไปข้อที่3ครูป๊อปขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากระดาษจะได้ ให้รู้สึกว่าเรามีกระดาษนะอ่านเห็นมา นักเรียนมองเห็นใช่ไหมคะข้อ3มองเห็นเนาะข้อ3ขอ เราเรียงมาก่อนดีกว่าขออนุญาตเปลี่ยนสี ข้อ3สิ่งที่เราจะดูขอไข่ ข้อ4กาแฟกอไก่อันนี้นี่ทีละอย่างก่อนนะเพราะว่าเราต้องซูมนะคะข้อ5ลูกโป่งลอลิง ข้อ6โคมไฟคอควาย ข้อ7ยีราฟยอยักษ์ ข้อ8มอเตอร์ไซค์มอม้า ข้อ9ช็อกโกแลตชอช้างและข้อสุดท้ายคือกระปุกออมสินกอไก่มาเรามาแยกกันเถอะว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรนะคะ ขอไข่ อยู่ไข่ดาวขอไข่อยู่ในอักษรอะไรนะดูซิ ทำไมเราไม่เขียนตรงนี้ล่ะ เอาใหม่ขออนุญาตนะคะ ขอไข่ กอไก่ลอลิงคอควายยอยักษ์มอม้าชอช้างและกอไก่มาจะได้ซูมง่ายๆ เรามาดูกันว่าขอไข่อยู่ในหมวดหมู่ของอะไรเอ่ยขอไข่อยู่ในหมวดหมู่ของอักษร สูงนั่นเองเพราะว่า ผีฝากถุงข้าวคำว่าข้าวก็คือขอไข่ต่อไปข้อที่4คือกอไก่ก็คือไก่จิกพอดีเลยคืออักษร อักษรกลาง ต่อไปลอลิงลอลิงอยู่ในอักษรอะไรงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกคำว่าโลกคือลอลิงอยู่ในอักษร ต่ำเดี่ยวครูป๊อปขออนุญาตเขียนคำว่าต่ำเดี่ยวอย่างเดียวนะคะแต่นักเรียนให้นักเรียนเขียนคำว่าอักษรไปด้วยนะว่าอักษรต่ำเดี่ยวต่อไป คอควายอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรเอ่ยพ่อค้าคำว่าค้าคือคอควายกับคอคนน่ะ อยู่ในอักษรต่ำคู่นั่นเอง ต่อไปยอยักษ์ยอยักษ์อยู่ไหนคะ ยอยักษ์ยอยักษ์อยู่ไหนนะงูใหญ่นอนอยู่คำว่าอยู่ต่ำเดี่ยวอีกแล้ว มอม้า ข้อต่อไปนะคะมอม้า มอม้าอยู่ไหนโมลีโลกอะต่ำเดี่ยวอีกแล้วเห็นไหมมีใครถูกบ้างถือว่าเก่งมากเลยนะคะใครที่ผิดลองสังเกตตัวเองนะคะว่าตัวเองผิดตรงไหน และทำความเข้าใจด้วยตนเองก็ได้นะคะหรือว่าถ้าไม่เข้าใจจริงๆทักมาถามครูป๊อปได้นะคะ ต่อไปข้อรองสุดท้ายช็อกโกแลตชอช้างชอช้างอยู่ไหนนะ ชอช้างชอช้าง พ่อค้าฟันทองซื้อช้างพอดีเลยเนี่ยช้างต่ำคู่นั่นเอง ต่อไปคำสุดท้ายอ่านว่ากระปุกออมสินก็ไกไกจิกะ อักษรกลาง เพราะฉะนั้น เห็นไหมว่าใครทำถูกบ้างเอาเหยียบเฉลยมา นี่ใครทำถูก10ข้อ ติ๊กถูกด้วยดินสอเล็กๆอย่างนี้ติ๊กถูกไหนหนูถูกนะคะคุณครู แต่ถ้าใครผิดให้กากบาทผิด แล้ววงเล็บคำที่ถูกต้องเช่นข้อ6หนูเผลอตอบว่าต่ำเดียว นี่ข้อ6หนูเผลอตอบว่าต่ำเดียวแต่เฉลยคือต่ำคู่ให้หนูกากบาทผิดแล้วก็วงเล็บข้างหลังเขียนต่ำคู่ให้หน่อยว่านี่นะคะหนูเฉลยแล้วแล้วหนูก็รู้แล้วว่าคำว่าโคมไฟคอควายจะอยู่ในต่ำคู่นะคะ แค่นั้นเองเนาะภายใน10ข้อนี้ใครที่ได้ มากกว่า5คะแนนมีโอกาสสอบผ่านแล้วนะคะเพราะว่าหนูเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ สำหรับวันพุธเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มมาผันเสียงวรรณยุกต์กันแล้วการผันเสียงคือการที่ จะมีวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องจะมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวานะคะการผันอักษรมันจะมี4รูป5เสียงเดี๋ยวครูป๊อปจะบอกว่าคำว่ารูปกับคำว่าเสียงมันต่างกันตรงไหนนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนักเรียนมากๆค่ะ